นี่นะครับผมทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็นเพียงแค่หน้าล็อบบี้เกมอีกแล้วนะครับผมนะหน้าล็อบบี้เกมไหนเนี่ยที่น่าสนใจนะผมจะบอกได้เลยนะครับว่าภายในเกมเนี่ยมันจะรับรองได้ว่าโคตรสุดแล้วก็โคตรน่าเล่นเลยนะครับโอเคแล้วกันผมเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่น่าเล่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวภายในเกมนะครับผมจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันภายในเกมมาดีกว่านะครับไปดูกันเลย เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับผมก็ติดตามเนาะก็สำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องที่สองของผมเองนะครับผมก็จะเอาไว้ลงงานลงอัปเดตเกมอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็จะทำเหมือนคอนเทนต์เหมือนกับช่องหลักผมมาแหละนะครับผมนะแต่เผื่อช่องหลักผมเนี่ยมีปัญหานะครับผมก็จะได้หันมาลงคลิปช่องนี้แทนนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมกดติดตามผมหน่อยนะครับผมลิงก์จะอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันเลยครับไปกันเลย เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในเกมอะไรก็ไม่รู้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมเกมนี้ที่ผมจะเอามาแจกให้ทุกคนนะครับผมก็เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยจากที่ผมได้ดูในรูปภาพแนะนำเกมนะครับเรียกได้ว่าผมอยากให้ช่องผมเนี่ยได้มีคนเล่นเกมนี้จริงๆนะครับโอเคก็เลยเอามาแจกให้ทุกคนได้ลองเล่นกันดูนะครับสำหรับเกมนี้นะผมเรียกได้ว่าก็น่าจะสุดระดับหนึ่งเหมือนกันแหละโอเคครับมาเราจะกดสตาร์ทกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะสำหรับการเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมขออธิบายก่อนนะครับว่าสำหรับเกมนี้นะครับผมถ้าผมจะเล่นเนี่ยผมก็ต้องพูดก่อนว่าผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับผมเพียงเท่านั้นเนาะเราอาจจะใช้รูปภาพในการประกอบคลิปนะครับเนื่องจากว่าถ้าเป็นคลิปเต็มทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะมีปัญหากับหลังบ้านนะครับแต่ว่าคำพูดที่ผมอธิบายไปเนี่ยจะเป็นที่ผมเห็นในคลิปเนาะจะทำให้ให้เห็นในตัวเกมมาแหละนะครับทำให้ผมเนี่ยอธิบายความรู้สึกจากตัวเกมนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยเออไม่อยากฟังแล้วอยากจะเล่นแล้วนะครับเอาไปเล่นกันเองก็ได้นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยโอเคแล้วกันนะครับผมนะตอนนี้เราก็มาเข้ากันที่สตาร์ทดีกว่านะครับส่วนอื่นๆก็จะเป็นเมนูอื่นนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาเริ่มที่สตาร์ทดีกว่านะครับไป อ่ะสตาร์ทมาแล้วเจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับอ๋อผมลืมบอกไปนะผมเกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของโรงแรมนะครับผมนะก็เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมนะครับเหมือน feel นัดอะไรประมาณนี้แหละน่าจะใช่นะครับนี่อันนี้เราก็กดเป็นเนื้อเรื่องก่อนนะครับอ่ะเราเป็นเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับประมาณนี้เลยพอมันเป็นเกมเนื้อเรื่องเนี่ยก็อย่างที่ผมจะเคยบอกทุกๆคลิปนะครับเนื่องจากว่าผมอาจจะอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในเนื้อเรื่องนะครับก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าผมแนะนำว่าถ้าอยากจะเข้าใจเนื้อเรื่องตัวเกมหรือว่าอยากจะเข้าถึงตัวเกมจริงๆอ่ะให้หาโหลดแอปแปลภาษาหรือว่าแปลภาษานะครับเพื่อมาแปลตัวเกมนะครับจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องกันเยอะขึ้นเนาะซึ่งเกมนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็เรียกได้ว่ามันจะค่อนข้างที่จะอ่านเนื้อเรื่องค่อนข้างง่ายกว่านะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ถึงเข้าถึงไหนเลยนะครับเพียงแค่เขาเรียกว่าไงเพียงแค่เข้ามานะครับก็เริ่มแบบว่าเริ่มจะมีฉากอะไรให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับผมนะน่าจะมีเลยนี่โอเคครับผมทุกคนครับเราเข้ามาถึงหน้าแค่ยังไม่ถึงเขาเรียกว่าไงยังไม่ได้เข้าตัวเกมลึกเลยนะครับเกมนี้ถือว่าเดินเรื่องค่อนข้างไวนะครับประมาณนี้เลยเนาะอ่ะโอเคนะครับซึ่งมันไม่มีสคริปต์นะครับแล้วก็เล่นกันไปก่อนนะโอ้โหทุกคนโคตรเด็ดเลย นี่เราเล่นกันก่อนนะ เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมยังอยู่ในห้องลองชุดอยู่นะครับอ่าเราเล่นกันไปก่อนนะครับโอ้โหทุกคนเกมนี้เรียกว่าผมต้องใช้รูปประกอบเยอะมากนะครับเพื่อเป็นการประกอบคลิปเนาะอ่าโอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคือมันแทบเนื้อเรื่องมันค่อนข้างน้อยอ่ะนะครับมันไม่ใช่เนื้อเรื่องน้อยหรอกคือเกมมันจะค่อนข้างสุดจริงๆนะตั้งแต่เข้ามาในเนื้อเรื่องเลยนะครับก็เอาเป็นว่านะผมถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้แล้วนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับส่วนถ้าใครที่ผมดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับผมก็จะมีวิธีการสอนดาวน์โหลดมาให้อยู่ในใต้ล่างคลิปเหมือนกันเนาะเอาโอเคแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากพูดคุยขอเกมอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ขอเกมมาได้เลยนะครับผมนะผมก็จะเข้าไปอ่านนะครับผมนะหรือว่าเข้าไปตอบเนาะประมาณนี้เลยโอเคแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ